สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somchai DIY นะครับในสัปดาห์นี้ ต้องขออภัยด้วยเดิมทีเนี่ยที่บอกว่าจะนำเสนอเรื่องของการทดสอบแผง solar cell ระหว่าง mono กับ poly นะครับก็ขอ ยกยอดไปสัปดาห์ต่อไปนะครับเพราะว่าดินฟ้าอากาศไม่อำนวยนะครับวันนี้ฝนตกมาตั้งแต่ รุ่งเช้านะครับตอนนี้ก็ยังตกพรำๆอยู่นะครับแสงไม่พอที่จะทดสอบ solar cell นะครับวันนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นแผน2นะครับ มาซ่อมอุปกรณ์ตัวนี้นะครับนี่ครับ power bank นะครับ power bank พวกนี้นะครับก็ ปัญหาที่เจอก็คือว่าเก็บไฟได้ไม่นานนะครับหรือว่าบางทีชาร์จยังไม่ทันเต็ม เลยครับ ก็แบตหมดซะแล้วนะครับทั้งที่ซื้อมาใช้ไม่กี่เดือนนะครับเริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ ก็ขั้นแรกเราต้องเปิดฝามันออกมานะครับทีนี้การเปิดฝาเนี่ย ผมมีเหล็กแบนปลายแบบนี้อยู่นะครับก็คือคล้ายๆกับปลายไขควงแต่ว่ามันไม่คมมากผมจะแซะนะครับ อันนี้ดีหน่อยนะครับก็คือว่ามันไม่ไปทำลายไอ้ตัว ภายในนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ คัตเตอร์พวกนี้นะครับบางทีความคมของคัตเตอร์เนี่ยมันมีมากเกินแล้วมันจะไปบาดอะไรข้างในหรือไม่ก็อาจจะบาดมือเราในช่วงที่เรา เปิดนะครับ ภายในก็เป็นแบบนี้เองนะครับเป็น มีเซลล์อยู่2ก้อนนะครับเป็นแบตเตอรี่2ก้อนแล้วก็ต่ออยู่กับวงจรชาร์จตรงนี้นะครับ power bank ที่เสียก็มีอยู่2ส่วนส่วนหนึ่งอาจจะเสียจากวงจรชาร์จนะครับมีปัญหาหรือว่าส่วนหนึ่งนะครับเกิดจากเซลล์พวกนี้ที่ไม่ได้คุณภาพเวลาเราไปซื้อตามตลาดนัดอะไรต่างๆเนี่ยที่มาเซลล์พวกนี้ก็อาจจะเป็นเซลล์ที่ราคาถูกจัดนะครับ ซึ่ง พวกนี้นะครับถ้าเสียเขาเปลี่ยนได้นะครับเนื่องจากว่าเป็น ชนิดเดียวกับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กบางรุ่นบางแบบนะครับเดี๋ยวผมดูก้อนที่เหลืออีกนะฮะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับก็คือตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นเซลล์แบบเดียวกันเลยนะครับ กับตัวอันนี้นะครับก็คือเป็น 18650 นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้ทั้งหมด5ก้อน5ก้อนเนี่ยนะครับ จริงๆคือการต่อขนานกันทั้งหมดเลยนะครับก็เท่ากับว่า มีแรงดันเพียงแค่ 3.7 โวลต์นะครับต่อ1ก้อนนะครับเพราะฉะนั้น ที่ขนานกันก็คือจำนวนของแอมป์ที่ได้เพิ่มขึ้นนะครับก็เท่ากับแอมป์ของแต่ละก้อนมาบวกกันนะครับ ทีนี้ถ้าแกะออกมาแล้วเป็นเซลล์แบบนี้นี่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าเซลล์แบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีใช้อยู่ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับนี่ผมถอดมาจากโน้ตบุ๊กนะครับ พอแกะออกมาดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเซลล์แบบเดียวกันเลยนะครับเป็นเซลล์ประเภท18650นะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูนะครับว่ามีก้อนไหนที่ยังพอจะใช้งานอยู่ได้บ้างนะครับเพราะว่าเวลาเซลล์หรือว่าเวลาแบตเตอรี่พวกนี้เสียบางทีไม่ได้เสียทุกก้อนพร้อมกันนะครับอาจจะเสียเพียงบางก้อน เซลล์พวกนี้นะครับคุณผู้ชมเข้ามาเป็นชุดนะครับชุดก็คือ2ก้อนแล้วคู่นะครับขนานกันนะครับ2ก้อนส่วนนี้ก็ต่อวงจรขนานกันนะครับทีนี้ เพื่อจะให้ดูว่าชุดไหนที่พอใช้ได้อยู่นะครับผมจะต้องแยกออกมาเป็นชุดๆก่อนนะครับแล้ว ผมจะลองวัดดูนะครับว่า ชุดไหนหรือว่าคู่ไหนที่ยังพอมีไฟที่ยังพอจะใช้งานได้บ้างนะครับ คู่นี้เสียนะครับ อันนี้1กว่านะครับก็ เสียนะครับ ชุดนี้ยังดีนะครับ วัดไฟได้3โวลต์กว่านะครับเดิมทีที่จะเอามาแทนพวกนี้ทั้งหมดแทนไม่ได้เลย มันเหลือไม่พอนะครับพอแค่2ก้อนก็เอาเปลี่ยนชุดนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่คือด้านบวกนะครับบวกก็อยู่ด้านนี้นะครับผมก็จะย้าย บวก ต้องบัดกรีให้เร็วนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนไปเข้าไปจนทำให้เซลล์เสียหายนะครับ ส่วน ด้านนี้นะครับก็เป็นขั้วลบนะครับ ครับเดี๋ยวไปลองชาร์จกันเลยนะครับ ว่ามันขั้นแรกมันจะชาร์จเข้าไหมขั้นต่อมาก็คือว่า หลังจากชาร์จไฟเข้าแล้วเนี่ย ไฟนะครับจะสามารถเข้ามาชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้หรือเปล่านะครับ ได้เวลาทดลองแล้วนะครับ จะดูว่าการใช้ แบต ของ โน้ตบุ๊กเก่าๆนะครับเอาแบตที่ดีมาเปลี่ยนกับ แบตที่เสื่อมของ power bank นะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ นี่ใช้ได้ด้วยครับ ชาร์จนะฮะคุณผู้ชมครับ ชาร์จอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ สรุปว่าใช้ได้นะครับคุณผู้ชมการเอา แบตเก่าของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับแล้วคัดเอาเซลล์ที่ดีนะครับนำมาเปลี่ยนกับเซลล์ที่เสื่อมของ power bank นะครับแล้วถ้าถามว่าผมมั่นใจได้อย่างไรนะครับว่าเซลล์ แบตเตอรี่ที่ผมเปลี่ยนกลับเข้าไปใหม่เนี่ยมันจะใช้ได้นานนะครับก็มาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า แบตเตอรี่พวกนี้นะครับเป็นแบต no name นะครับที่มีขายตามตลาดนัดนี่ผมก็ซื้อตามตลาดนัดหรือตามคลองถมนะครับทีนี้สังเกตดูนะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่ได้มีบอกแหล่งที่มาไม่ได้มีบอกตราสินค้ายี่ห้ออะไรเลยนะครับเป็นเซลล์ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับซึ่งต่างกับ ของนี่นะครับซึ่งมันใช้อยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็มีเขียนยี่ห้อมีเขียนที่มาชัดเจนเลยนะครับอันนี้ก็คือบอกว่าเป็นยี่ห้อซัมซุงด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งเป็นของดีนะครับ18650นะครับก็เชื่อว่า คุณภาพถึงแม้ว่าจะเป็นแกะออกมาจากโน้ตบุ๊กนะครับก็น่าจะดีนะครับน่าจะดีกว่าเซลล์ที่ไม่ได้มาตรฐานทั่วๆไปนะครับสำหรับ power bank อีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นแบบรุ่นบางๆแบบนี้นะครับ ก็ จะใช้วิธีการที่ผม นำเสนอไปเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าแบบนี้มันใช้เซลล์คนละอย่างกันนะครับ ภายในจะมีเซลล์บางๆ หน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ เรียกว่าลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ เซลล์ประเภทนี้นะครับ นอกจากจะหายากแล้วนะ ยังดูแลรักษาลำบากด้วยนะครับ เพราะว่าพอใช้ไปนานๆนะครับ หรือว่าชาร์จไม่ถูกวิธี เก็บไม่ถูกวิธีเนี่ย มันจะเกิดอาการบวม นี่ฮะ นี่คือการบวมนะครับ เวลาบวมนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มันจะเกิดการช็อตภายในได้นะครับ และเวลาช็อตภายในนี่มันถึงขั้นระเบิดเลยนะครับ แบตพวกนี้ เพราะฉะนั้นอันตรายนะครับ มันอาจจะมีอยู่ ในโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่แนะนำให้ไปแกะเล่นนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนั่นเองนะครับ ระวังนะเรื่องความปลอดภัยอยู่ 2-3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่การกรีดแกะตัวไส้แบตออกมา ตรงนั้นก็อาจจะบาดมือได้นะครับ อันต่อมาก็คือการบัดกรีต่อสายระวังปิดขั้วไฟจะช็อตนะครับ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ